หลายคนถามเมลอน เปลือกเมลอน เมล็ดเมลอน เมลอนที่ใช้ไม่ได้เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง ส่วนหนึ่ง เอามาให้ปลา แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องปลอกเปลือกนะ โยนให้ปลาอย่างนี้แหละ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของโคกหนองนาโมเดล มีบ่อ เราก็เอาเมลอนมาให้ปลากิน ตอดกันจุ๊บจับจุ๊บจับ ไม่รู้ว่ามันกินเพราะอร่อยหรือเพราะว่าไม่มีอะไรจะกินนะ ที่เหลือก็เอาไปบ่อใหญ่ โคกหนองนาโมเดลของเรามีพื้นที่อยู่1 ไร่ ทำหนองจะเรียกว่าหนองหรือบ่อดี เป็นรูปหัวใจ หรือจะเรียกว่าใบบัวก็ได้ ด้านหน้าที่ติดริมถนนน่ะ เราจะเอาไว้ทำร้านขายของแล้วก็เป็นจุดต้อนรับ รอบๆก็จะมีต้นกล้วย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็มีบ่อใหญ่ ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงผักสวนครัว มีหมดแหละ พริกขี้หนู ตะไคร้ โหระพากะเพรา บ่อใหญ่นี่ก็จะมีปลาตัวค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ มีทั้งปลาตะเพียน มีปลาบึกด้วยนะ เอามาปล่อยไว้อะแต่ไม่รู้ว่ามันรอดหรือเปล่า มีปลาเทโพ ไม่ใช่ปลาสวายนะ เขาบอกว่าปลาเทโพตอนซื้อมา นี่เลี้ยงไว้อะ6 ปีแล้วนะ ยังไม่เคยจับขึ้นมากินเลย ปลาทับทิมมาเหลือไม่กี่ตัวแล้ว มีเพื่อนมาขโมยกินหมด ใครสนใจมาดูได้นะที่ ละออฟาร์ม